สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับ จะพามาดูนะครับ ดูแค่ภายนอกก็รู้เนาะก็รถทุกคันนะผมการันตีว่าโครงสร้างหลักนะครับ โครงสร้างเดิมอยู่แล้วแท้ทั้งคันนะครับ แต่จะพามาดูแบบว่ารุ่นไหนปีอะไรรุ่นย่อยอะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ทีละคันเลยนะครับ อย่างแรกคันนี้ตรงหน้าคันนี้เป็นตัว G ตัวท็อปไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ คันนี้นะครับภาษีพรบผมต่อให้ครบแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สวยหล่อน่าใช้เลย คันนี้นะครับกล้องหน้ากล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ห้าพันห้าพันเก้าร้อย นะครับ หรือเป็นสีดำนะครับ สีดำคันนี้นะครับ Vios ตัวนี้เป็นโฉม minor change นะครับ เป็นโฉม minor change คันนี้นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปีสิบเจ็ด ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รายได้ก็บอกเลยว่า หมื่นสอง หมื่นสาม ออกได้เลยนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม ออกได้เลยนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติรับรถได้เลย หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อนุมัติรับรถภายในหนึ่งชั่วโมง มีสีดำแล้วก็มีสีขาว เอ้ย มีสีบรอนซ์เงินนะครับ มีให้เลือกนะครับ เหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ แต่สีบรอนซ์เงินจะดูแลรักษาง่ายกว่านะครับ จะดูแลรักษาง่ายกว่านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ แต่ข้อแตกต่างก็คือมันจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่สีดำจะมีไฟตัดหมอกนะครับ มาให้แล้วนะครับ ก็เป็นรถสีดำนะครับ ราคาก็ซอฟๆถูกๆนะครับ สามแสนกว่าบาทนะครับ หรือจะเป็นโฉมก่อนนะครับ ก็เป็นสีขาวแบบนี้ แต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ราคานะครับ สามแสนห้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ ห้าพัน นิดๆ ห้าพันห้าร้อย แล้วกันตีว่า ห้าพันห้าร้อย นะครับ ขับง่ายขับดีขับสะดวกสบายนะครับ ประหยัดน้ำมัน ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ ซื้อสดได้เลย หรือจะไฟแนนซ์ก็ได้ก็ดีนะครับ ส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ผมมี Vios อย่างเดียวให้เลือกนะครับ ประมาณนะครับ ห้าสิบ กว่าคันนะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นอื่นนะครับ อัลติส อย่างเงี้ย รถรุ่นพี่เขานะครับ ที่กว้างกว่าใหญ่กว่าหน่อยนะครับ แต่ราคาก็แพงก็สูงกว่าประมาณแสนหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีให้เลือกนะครับ นี่รถหน่วยงานทั้งนั้นเลย ปลดระวางมานะครับ สามแสนกว่าบาทอย่างคันนี้นะครับ นี่ทะเบียน ห้าเจ็ดเจ็ดหก นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัว E นะครับ ตัว E นะครับ โฉม minor change แล้ว ไฟตัดหมอกสปอตไลท์ ไฟหน้า multi-reflector แบบนี้ สีขาวขาวสวยๆ ช่วงล่างดี ช่วงล่างแน่น ขับสบาย เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ทุกคันเลยนะครับ ของเรานะครับ เก๋งเล็กจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เก๋งขนาดกลางพวกนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวเครื่องนี้ได้เครื่องได้เครื่องครับ เทียบเท่ากับตัว อัลติส เลยนะครับ ได้เทียบเท่ากับตัว อัลติส ที่เป็นรุ่นพี่เขาแบบนี้เลยนะครับ นี่ ได้เทียบเท่ากันเลยนะครับ นี่คือตัวรุ่นพี่เขาที่เป็นตัว หนึ่งจุดหก นะครับ ต่างกันแค่หนึ่ง หนึ่งร้อยซีซีเท่านั้นเองนะครับ แต่ราคาถูกกว่าต้องแสนหนึ่งนะครับ ถูกกว่าแสนหนึ่งเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ซื้อ Vios ราคานี้สวยถูกน่าใช้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตรนะครับ ของเขาทำได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งนั้นแล้วนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ก็เรียกว่ามาอัปเดตให้ดูนะครับ คลังของเรามีทุกคันนะครับ มีทุกสไตล์รถเก๋งนะครับ Vios ทั้งนั้นเลยนะครับ ขายดีนะครับ เป็นรถขายดีอันดับต้นๆของเราและของประเทศไทยนะครับ หรือเป็นตัวนี้เจนเก่าๆ เจนหนึ่ง เจนสองนะครับ สีขาวชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo แบบนี้นะครับ คันนี้สวยถูกน่าใช้นะครับ ราคาแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี สิบสาม นะครับ สวยถูกน่าใช้แบบนี้นะครับ ผ่อนถูกๆนะครับ สี่ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ มีให้เลือกถึงสองคันนะครับ หรือใครเป็นคันนี้ก็มีนะครับ สองแสนแปดหมื่น นะครับ นี่ หล่อทั้งคู่สวยทั้งคู่สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้ราคาถูกประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลรักษาง่าย แล้วก็บอกเลยขับขี่สะดวกสบายนะครับ หรือเป็นคันนี้นะครับ นี่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด โฉม Minor Change แบบนี้นะครับ โฉม Minor Change แบบนี้ มีให้เลือกนะครับ ผมมีให้เลือกนะครับ ประมาณ หกสิบ คันนะครับ และทุกคันนะครับ ผมบอกเลยการันตีเกรด A พรีเมียมแน่นอนนะครับ ดูครับนี่คือเป็นแถวรถเตรียมปล่อยนะครับ นี่คือเตรียมปล่อยนะครับทั้งกระบะทั้งเก๋งนะครับ และทุงและถาดมีครบหมดเลยนะครับ รถเตรียมปล่อยครับ หัวจรดท้ายมีให้ครบเลยนะครับ ใครอยากได้รถ Vios สวยๆแบบนี้นะครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ รีบทักรีบโทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ มีโปรให้มีบัตรน้ำมันนะครับ แถมให้เลย ห้าร้อย บาทเมื่อออกรถกับเป้นะครับ เรียกว่าแถมแบบจุกๆ จัดหนักจัดเต็มไม่มีซ้ำใครแน่นอนให้เยอะที่สุดแล้วนะครับ รถทุกคันการันตีนะครับ เกรด A พรีเมียมแน่นอนทุกคันครับ เราบอกเลยว่าเราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ บริษัทใหญ่ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ให้ดูนะครับนี่ เนื้อที่ครับเป็น ยี่สิบ กว่าไร่นะครับ เราเป็นที่ของตัวเองและเรานะครับ มีตัวตนชัดเจนขายมา ยี่สิบสี่ ปี ชื่อเสียงเรืองนามไม่ต้องพูดถึงครับ ผมบอกเลยว่า เราคืออันดับต้นๆของประเทศไทย ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วนะครับ เพราะนั้นใครหารถอยู่นะครับ อัลติสสวยๆ เอ้ยขออภัยครับ วีออสสวยๆ แบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ตามแล้วโทรมาปรึกษาเป้ได้เลยนะครับ รายได้ หมื่นสามพัน ออกได้เลย ใครหาอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้เป้ต้องขอ เอฟ ซี ท่านลาไปก่อนกับรถ Vios สวยๆ โฉมใหม่ๆ แบบนี้ มีทุกรุ่นทุกสไตล์ ใครอยากได้โทรมานะครับ สวัสดีครับ